รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับการประเมินการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 ในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ข้อมูลทั่วไป ชื่อนางวนิดา รำจวน ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านกะดาษ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2509 อายุ 56 ปี บรรจุเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2563 อายุราชการ 31 ปี 8 เดือน สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นม.1 ถึง 3 รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นม.2 ถึง 3 รายวิชาสุขศึกษาชั้นม.1 ถึง 3 และวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมชั้นป.5 รวมทั้งหมด 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การรายงานในองค์ประกอบที่ 1 ด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ผู้รายงานดำเนินการศึกษาข้อมูลพื้นฐานจากงานวิจัยที่ได้ดำเนินการในปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 เรื่องการพัฒนาหลักสูตรรายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาที่ 2 แล้วนำผลการวิจัยนั้นมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรรายวิชาทัศนศิลป์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน คือออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถดำเนินการเรียนการสอนทั้งแบบออนไซต์และออนดีมานด์ พร้อมสอดแทรกทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 คือทักษะ 3R 8C เข้าบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พร้อมดำเนินการสร้างและพัฒนานวัตกรรม ด้วยวิธีการพัฒนาเว็บไซต์ขึ้น ชื่อว่าห้องสื่อครูวนิดา รำจวน เนื้อหาในเว็บไซต์ประกอบด้วยการเรียนรู้ผ่านอีบุ๊กและการทำแบบทดสอบผ่าน Google Form ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และหนึ่งในรูปแบบนั้นก็คือแคลสรัมปี ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่พัฒนาโดยโรงเรียนบ้านกระดาษ ดำเนินการวัดประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง ผู้รายงานดำเนินการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนแบบ R&D ในเรื่องการพัฒนาหลักสูตรรายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ดำเนินการวิจัยมาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว คือในปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ทั้งนี้เพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ นอกจากนี้ผู้รายงานได้จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสมและสอดคล้องกับการเรียนรู้ทางด้านศิลปะ จัดบรรยากาศที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดกระบวนการคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการทำงาน และทักษะ 3R 8C ด้วยกิจกรรมกลุ่มสนใจ ศิลปะเพื่องานธุรกิจ และได้จัดทำเพจอายุน้อยจากร้อยสู่ล้าน เพื่อเป็นช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยเฉพาะในด้านการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ด้วยกิจกรรมตามโครงงานริบบิ้นชาลี กับการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ผู้รายงานประสานความร่วมมือกับครูประจำชั้น เพื่อดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน แล้วจัดทำฐานข้อมูลเป็นรายกลุ่ม การป้องกันและแก้ปัญหานักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งดูแลเอาใจใส่นักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหาอย่างใกล้ชิด ดำเนินการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนในหัวข้อมีสุนทรียะด้านศิลปะ และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยรูปแบบ DTP SP3 Step มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนรู้แคลสรัมปี 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนพัฒนาตนเอง มีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยบทบาทหัวหน้าศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูโรงเรียนบ้านกระดาษ เป็นแอดมิน LINE PLC เผยแพร่ความรู้ครูศิลปะออนไลน์ เป็นแอดมินเพจใน Facebook แบ่งปันความรู้ด้านวิจัย นวัตกรรมและผลงานนักเรียน นอกจากนี้ได้เข้าร่วมเป็นวิทยากรในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากการดำเนินงานทั้ง 3 ด้านนี้ ผู้รายงานได้เผยแพร่ให้คำปรึกษากับคณะครูที่สนใจผ่านช่องทางออนไลน์ การเป็นวิทยากร และการศึกษาดูงาน ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในประเด็นที่ท้าทาย ประเด็นที่ท้าทายคือการพัฒนาหลักสูตรรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ ผลการดำเนินงานพบว่าเป็นไปตามประเด็นที่ท้าทายอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ .05